ถ้าบ่เอาหญ้าให้ตั๊กแตนกิน คุณจะไม่มีสิทธิ์กิน
เลี้ยงให้มันใหญ่ก็กินมันจะมันใจบาปคักคนเฮา
กุ้ง <laughs> เอามันคืออาหารกันข่าวระวังมันคายเด้ ตัวน้อยๆไปละกุ้ง เตะอันนั้นซะเนาะ
ลมนะ
มันคายได้ลูก ไม่เห็นหรอ เต็มปากได้นะแนวกินนั่น
ต้องแฟนเถอะ
อย่าไปใกล้อย่าไปจับมันเด้อมันคาย มันคืออ่อยนี่เด้
มาคุ้งผู้ใดน่ะคือใหญ่แท้
กินโลดแล้วของพ่อลุงปลูก
ของคนลง เอาคือ โอ้ยจะสิเอาอันใด
อุ้ยดึงเอาโลดยังล่ะฮัน
ยังยังยัง โอ้ ใครมังกรเฮีย
คือเห็ดเป็นเอาทูส่งปับมับ
เฮ้ย
มันสิได้กินบ่ละมือนี่ฮัน นี่ นี่น้ำมูนี่นี่จังสีนี่ก็ดึงได้ สิเข้าไปยังเลิกแท้น้ำมูนี่นี่ดึงได้เบิดซ้ำมันบ่ทันแก่
เอานี่เด็กเขาไม่ได้เกิดแกเด่น
เนี่ย นี่ก้อนน้อยๆนี่ใบน้อยนี่ดึงได้เบิด
ว้ายควันเขา
มันสิได้กินบ่บู้มือนี่ตั๊กแตนก็ได้
ไปดอกยา
อุ้ยขวัญข่าวว่างลูก ว่างลูก
บ่แม่นของเด่นดอก มาดูมาดู แบบใดนี่ อุ้ยหมาคือโดดใจ
นั่นเปิด เห็นหมอมันขาดเอาแมงอันนี้หนีไป ค่อยๆกระเปิด
อะไรมันนี่
ก็เอาเขาไปโหลด อุ้ยค่อยๆเด้อยันบินหนี
โอ้ยมันสิบินออกไปบ่เห็นน่ะเฮ็ดจังไหนล่ะ
เอาเขาไปโหลด คันมันบินออกกับสองคนนี่เด้อเป็นคนปล่อย
นี่เฮ็ดจังไหน
เอาลงไปโหลด เออ แล้วก็แบะแบะออก ก็สิทิมโพดดอกเว้ย
นี่เลยว้ายว้าย
มันโคมกันเห็นบ่หัน เห็นบ่มันโคมกันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็คาย
คุณจังเก็บหมักหลายหนึ่ง
เนี่ย
คือบ่มีน้ำล้างเลย
นี่ห้องน้ำพุ่น มันมีแต่ตัวโคมกันแหม
ฉันพาเขาไปยัง
พาน้องไปมันฮ้อน
เอา สีเฮ็ดอีหยัง เขาไปในห้องน้ำเป็นหยัง มาเบิ่งนี่มา
เอ้ยมันแดดลูก
ว้ายเขาไปยังยานนี่ไปกันเด้อ
เอื้อยไปแล้วได้นี่
ลาพ่อมาปะปะ ฉันมา